สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้เรามาที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มารับประทานอาหารที่ร้าน Little Elephant ค่ะ ร้านอาหารสวยงามสไตล์ยุโรปค่ะ คอยติดตามชมกันนะคะ และแล้วก็มาถึงจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่แล้วนะคะ นี่ผ่านศาลหลักเมืองสุรินทร์ค่ะ แล้วก็มากินอาหารที่ร้าน Little ก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวจะแอบเซอร์ไพรส์เด็กๆนะคะว่า ตอนแรกบอกว่าแม่ไม่ได้กลับมาสุรินทร์เพราะว่าให้เด็กๆมาที่บ้านยายก่อน บอกเด็กๆว่าแม่ไม่ได้มารับ ให้พ่อมารับคนเดียวก็พอ เซอร์ไพรส์เขานะคะว่าแม่ไม่ได้มา คอยดูว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะตื่นเต้นไหมเจอหน้าแม่ อุ๊ยพ่ออุ้มลูกสาวมาเลยค่ะ
ทำไมแม่ไม่มา แม่
ดีใจไหม
ดีใจ
อุ๊ยจุ๊บแม่เลยนะลูกนะ
ไปลองพักดีไปพักดี
แม่
เป็นไง อันนี้ร้าน Little Elephant นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านนี้นะคะ ว้าว สวยงามมากเลย
ซึ่งร้านนี้การจัดตกแต่งร้านสไตล์ยุโรปหรูหรามากจนใครที่ผ่านไปผ่านมาไม่กล้าเข้า
โอเคลูกป่ะ
เนื่องจากมองภายนอกแบบเผินๆนึกว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านประมาณนี้ค่ะ
พาไปหายายดิ
แต่จริงคือร้านอาหารและบาร์ค่ะ เป็นร้านที่หรูหราบรรยากาศสไตล์ยุโรปกันนะคะ
แม่สวัสดีย่าสวัสดี
เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ feel ผู้ดีอังกฤษนะคะ ที่ร้าน Little Elephant ค่ะ ซึ่งร้านเปิดบริการตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนั่งยาวกันไปเลยนะคะ เมนูของทางร้านก็มีมากมายและหลากหลายค่ะ มีอาหาร เบเกอรี่ เครื่องดื่มเมนูต่างๆ ทั้งกาแฟสด
อร่อยไหมย่า
ค็อกเทล
โอ้ยอร่อยค่ะแต่ว่าทานไม่ได้ค่ะเผ็ดค่ะ
ไวน์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ทั้งมีพนักงานเสิร์ฟสาวสวย
กินข้าวต้องช้อนก่อน
แล้วก็บาร์เทนเดอร์หนุ่ม
ว้าวแต่ละเมนู
หล่อ
เขาจะฝากไว้ให้แม่ตลอดนะ
อร่อยไหมครับลูกครับ อ๋อน้องเผ็ดไหมครับ
แม่เสร็จแล้วหนูจะไปตลาดไหนแม่คะอีกกี่นาทีไก่ทอดจะได้คะ
อุ้ย
มาแล้วครับลูก
ฮะ
อ่ะให้เดี๋ยว
พักดี you have red eye
เหลือต้มยำกุ้งเนี่ยกับ
เสร็จแล้วจะไปตลาดไหนนะแม่
โรตี
แล้วก็
น้องสาวแท้ๆ แล้วเขาจะรอชิงรางวัล อันไหนอร่อย
ใครตำน้ำพริกน้ำพริกเนี่ยอร่อย
น้ำพริกเนี่ยไอจิ๋มมาดามจิ๋มทำกับข้าวสะอาดมาก ที่คนที่พี่เอเหนียวลาเมียค่ะ สะอาดมากแล้วเขากลัวแต่พี่โรจน์ไม่ได้กิน
พักดีอะ อร่อยไหมคะ แล้วตอนหนูอยู่ที่ร้านไหนลูกบอกนะปุ้ยซิ
Little Elephant ครับ
Little Elephant ด้วยเสียงด้วยออกเสียงไงครับ
Little Elephant
Yes very good ว้าว เผ็ดไหมครับลูกครับ
มันอ้วนเหรอเนี่ย เผ็ดมาก
ซึ่งร้าน Little Elephant เป็นร้านที่สวยงามหรูหราสไตล์ยุโรปแล้ว ยังมีการบริการที่น่าประทับใจก็คือพนักงานเสิร์ฟเขาบริการดีใส่ใจลูกค้าดีมากๆค่ะน่าประทับใจสุดๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองลิ้มรสอาหารและก็การบริการของทางร้าน
มา
สำหรับคลิปนี้คงขอลากันไปก่อนนะคะยังไงก็ต้องฝากช่อง YouTube Nurse on Tour Family ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ